ค่าน้ำแข็งแดกเหล้าครับแดกเยอะๆตายไวๆครับพี่ชายผม อันนี้อันนี้คืออะไรวะแลนซ้ายมือไงเขือสีแดงไง
บ้านเอ้ยอ๋ออันนี้คือที่เขามี story กันถ้ามันเป็นระบบแบบว่า
อืมสตรอง
ถ้าใครเข้าถ้าใครเข้าไปอยู่ในวงรถแล้วแล้วเราขึ้นรถรถเราจะพัง
อ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับอุนเธอ
มันจะปัญญาอ่อน
ปัญญาอะไรครับ
ซ่อมรถแบบ
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อที่นี่ไม่มีเหรอต้องเป็นอู่นี่ว่ะ
ไม่มีครับ
ลองมึงลงไปดิมีใครกล้ามีกับกูปะ
โหลยสัตว์ใครกล้ามีกับพี่กูไปไอ้เหี้ย
เอ็ม น้องเขาไม่อยู่กันใจเย็น พอเขาอยู่หรอครับพี่ครับพี่ครับ
<laughs> ซ้อมซ้อมพี่ซ้อมซ้อม
เอาเลยปะระเบิดกุ้งไว้ไหม
กูบอกเขา ไม่เอา แล้วแต่แล้วแต่เอาไหม มา ไม่เกี่ยวอย่ายุ่ง
ลงไปเด
ตรงนี้ตรงนี้ เอ้ยปนไงปนไง
ดึงมาเลย
กดไงล่ะ
กดจี อุ้ยตำรวจตำรวจตำรวจ
คุยแล้วบอกว่าเป็นน้องสาวอ่ะ กดไม่ได้
กดควักอาวุธก่อนสิ
กูควักแล้ว
กดจี
ไม่ได้
แม่งอะไรวะ มานี่ดิ
อ๋อต้องวางต้องวางลืม
เออแม่งเอ้ย
อุ้ยเงินเป็นหมื่น เอดีห้าอัน เอ้ยไม่ใช่ของกู โทษ
เฮ้ยอันขวาอันขวาของเรานะอันซ้ายของเขารู้ไหมเนี่ย
รู้แล้วรู้แล้ว
ไม่ใช่ไปดึงให้เขานะ
พี่ขอหมดตัวเลยเด้อ ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยขึ้นมา
เฮ้ยรีบไหน เอา
เอาขึ้นดิ
ว่าจำไม่ได้เนี่ย เปลี่ยนเสื้อผ้า
อาโซเดโซเดเวอาเซไปเอาอีกศพไหมที่เหลือ เราต้องเก็บงานให้เรียบนะพี่ถ้าเราจะเก็บงานอะ
เดี๋ยวกูปล้นคาลานชุดเลยแหละ
เอาแก๊งไหมหรือไม่เอาแก๊ง
เอาหมดแกงไหนก็เอา
ลวดลวดลวด
อุ้ย
มันไม่มีที่ซ่อมนะพี่ตอด
ครับครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ขอค่าซ่อมได้ไหมครับขอค่าซ่อมได้ไหมครับพี่กระเป๋าเลข หนึ่งพันห้าครับพันห้า
ใจมากน้อง
ไปซ่อมก่อนไหม
มันซ่อมทำไมล่ะมันเปลี่ยนชุดก่อนวะวิว้าสี่แปดซะด้วย
มา ขอยืมสิแปด เฮ้ยขึ้น
ฮัลโหล
อยู่ไหนพี่ผมได้รถประมูลมาอยู่ไหนพี่ผมได้รถประมูล
ว่าไง เดี๋ยวมึงไปหาแอบเลยน้องเดี๋ยวพี่จะไป
ไม่ได้รถประมูล
พี่ปล้นไอ้นี่ก่อน
อยู่ไหนเดี๋ยวผมไปหา
มึงหาที่แอบเลยเดี๋ยวพี่ไปน้อง
โอเค
พอแล้วปล้นนี่แหละ พี่ขอเด้อ แต่น้องหาพี่ไม่เจอหรอกรอบหน้า มีอะไรวะอุ้ยแรปเตอร์หนึ่งอัน เงินพี่ขอเด้อสองพันเด้อ โทรศัพท์พี่ขอเด้อไม่ให้เองติดต่อใครหรอก ไปะ หมอหมอเก็บศพด้วย
<laughs>
<laughs> เฮ้ย
อ๋อจบแล้ว อาเซโดโซด้วย
ไปดิไปไปเปลี่ยนเสื้อเถอะแม่งแบบ เสื้อแบบอันนี้จัดเลย
ขอทีเด็ดวันนี้หน่อยครับ
แบบสอดถึงความเลื้อนอ่ะ
เหลือนอะไรก็เราก็เล่นตามกฎทุกอย่าง
อุ้ย อาสามสี่ อาเซโดด้วย
ว้า
อยู่ไหนพี่เดี๋ยวผมเอารถประมูลมาเสิร์ฟ
รถประมูล <laughs> แก๊งอะไร
เอ้ยอยู่ไหนเดี๋ยวผมเอาไปให้ดู
ร้านแต่งตัวขวามือ ข้างล่างเนี่ย
ร้านหรูร้านหรูผมมาร้านหรู
ร้านหรูร้านหรูร้านหรูน้อง สองตัวภัยพิบัติ ไอ้เขือกว่าก่อออกไงวะ เขือ
หาดู ตรงนั้นตรงตรงนั้นอะไรวะ
คนดูเอาออกไงอะ เชนเหรอ
ตรงนั้นอะ ตรงเวสเวสเวส
เว้นไหนวะ กางเกงกางเกงอาร์มเหรอ
กางเกงแพน
แผ่น
แต่งตัวเหมือนไอเนมเลยเนี่ย
เนมไหนวะ
ไอ้นั่นอะไอเนมที่มันอยู่
อ๋อเพื่อนมึงอะนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนผม ที่มันเคยอยู่กับเราอ่ะตอนสมัย
ตอด
เอ็ม ดี สมัยก่อนอ่ะ
มึงเรียกใครพี่ตอดเฮ้ยมึงเอาไปคืน
เฮ้ยไม่เอานะ
ไอ้เหี้ยกูไม่เกี่ยวนะ มึงไปไกลกูดิเหี้ยหลุย
<laughs> ไม่เกี่ยวนะบอกก่อนไม่เอานะกูไม่เอานะ
ไอ้เหี้ย
ไม่หายกับมึงหรอกไอ้เหี้ย
มึงไม่เอาของใครมา
เอาเถอะ <laughs> กูไม่เกี่ยวแล้วกูไม่รู้จักไอ้เด็ก
ตอดกูไปด้วย
กูไม่รู้จักมึงนะ
ตอดแทงกูไปด้วยพี่ตอดเอาไปดิ แทงกูไปพี่ ไปเปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดก่อน
เอาไปคืนเลย
เหี้ยหาเรื่องอีกแล้วมึง
มึงไปเอาใครมามึงไปเอาของเขามาทำไม ไอ้เหี้ย
ไม่เกี่ยวกับมึงเหี้ยหลุยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมึงเอาของมาแล้วมึงไม่
เออ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงมึงเอาแก๊งอื่นก็ได้ไม่ใช่แก๊งนี้
ไอ้เหี้ยไม่ได้ดูสภาพเลย
เหี้ยแม่
ไปเหอะไอ้เหี้ย
มีการบอกว่าหลวงพี่ตอนเดี๋ยวรถประมูลมาเสิร์ฟไอ้เหี้ย หารถสี่มาให้กูด้วยนะหารถสี่หามาไม่พอหาส้นตีนมาให้กูด้วย
รถสี่วอต้นตีนนะดิไอ้เหี้ย
ครับพี่ตอนพี่ตอนมันรู้เรื่องไหมวะบอกให้ชุบเนี่ยจะเปลี่ยนชุด
เออ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนทรงผมด้วยไอ้เหี้ยบ่งบอกความเลื่อนเลยของมึงนี่ มึงเอาไปคืนพี่เขาด้วยนะ เล่น airdrop เถอะ อ๋อเธอน่าจำน่ารักเกินใคร
เขาก็เขาโจกแคบอยู่ไม่รู้ก็ขี่มาเลย
โอ้โห
ไปหาน้าดีกว่า คนดูน้าน้าอยู่ไหม แต่งตัวดีๆก่อน แต่งดีๆไปหาน้า
ไอ้หลุยไปกับพี่ต๊อดเลยก็ได้เดี๋ยวพี่ไปหาเดิมพาละ
รองเท้าคืออันไหนวะ อาร์มเหรอรองเท้า
พี่ตอนต้องพาไปเปลี่ยนทรงผมก่อน
เออ
ก็เขาโจกแคบอยู่ผมไม่รู้ผมก็ยืนกับเขาอยู่ใช่ไหมเอาลงมาผมก็ขึ้นเลยแหละ
ไปเปลี่ยนดีเขาไปเปลี่ยนทรงผมก่อนไป เอาเอาชุดนี้ได้ปะ ไปหาน้าดีกว่า อาอาร์มคือแขนไอ้โง่เออกูรู้แล้วครับอาร์มคือแขนครับเป็นไร กูหากางเกง กางเกงไหนแบบเท่ๆวะ อย่างนี้แล้วกัน แขนไหนไม่บักวะ โอ้โหไอ้หลุยมึงมาเปลี่ยน ดีๆเถอะกูขอลอง แม่งบ่งบอกความเลื่อนเลยมึงแต่งดีๆดิ
มันเทสดีพี่
โอ้โหไอ้เหี้ยคอกูกระบักไอ้เหี้ยไม่มีใครบอกกูเลย
ทำไมพี่หล่อแต่งตัวหล่อ
หลุยซีเบาๆหน่อยสิเอ้ย กูโทรหาน้าน้าไม่รับน้าน้าทำอะไรอยู่วะหลุยมึงแต่งตัวดีๆได้ปะ
เอ้าชุดนอนพี่
เฮ้ยมึงก็นอนเตียงเอามึงเอาชุดดีๆดีชุดเหมือนกูเนี่ยชุดห้าสิบ
เลขที่อะไรพี่เลข
ทอโซ่ห้าสิบเก้า
กางเกง
อาร์มสิบสี่ กางเกงกางเกงหก
รองเท้าไอ้รองเท้าผมอันนี้
เออไป
ไหนอะพี่สไนเธอถือทีเชิ้ตทีเชิ้ต
เสื้อในเอาเอาอะไรก็เอาเถอะ
ทีเชิ้ตเท่าไหร่พี่
สีเชิ้ตกัวศูนย์ สิบห้าสีเชิ้ตสิบห้า เอออย่างเงี้ยมันไม่เหลือน หนาเบื่ออะไรวะ ไป กูไปเปลี่ยนรถเถอะ ขายดิมึงขายก่อนดิไอ้เหี้ย เออไปพาก่อนนายอยู่สภาเหรอ หานายศิลาดีกว่า เฮ้ยไอ้ไดมอนเฮดเปล่าวะ ดูดิใช่ไดมอนเฮดปะ ติดต่อขึ้นแก๊งนะบอกติดต่อขึ้นแก๊ง
มึงแต่งตัวดีแค่ไหนมึงก็เรื้อนไอต้า
เรียนพ่อมึงอะ
เฮียนี่รู้จริง
อยู่ด้วย
เออ
หรอครับ
สามารถทำให้คนทั้งประเทศเกลียดกูได้อะ
ครับว่าว่าว่าไง
เกลียด
แค่นั้นแหละ
น้าน้าอยู่ไหมครับ
ไม่พอคนในประเทศจนจะไม่เล่นด้วยและจนเหลืออยู่แค่กลุ่มผมแล้วก็กลุ่มเขาอ่ะ <laughs> ไม่มีใครอยู่ด้วย
น้าไม่อยู่ครับ อันนี้ใครครับติดต่อเรื่องอะไร
เข้าแก๊งครับ
เลย
ธรรมดา
ขึ้นแก๊ง
แก๊งอะไรครับ
ก็จะเป็น feel กลุ่มผมก็จะเป็น feel แบบ
เอสเอ็มดีครับ
ตอนแรกก็ตีกันหลังๆก็พันธมิตรเล่นด้วยกันอะไรวันนี้ไง
แต่ว่าเช่าเมกะโฟนไม่ได้นะครับ
อะไรนะครับ
แต่เช่าเมกะโฟนไม่ได้นะครับ
แบบว่า พวกไอ้พวกไอ้ฮารี่อ่ะ
ทำไมอะ
ติดแบล็คลิสต์ครับ
แบบเพื่อนพวกเพื่อนๆที่อยู่น้องๆเขาอ่ะที่อยู่กับเขาหลังๆมัน
แก๊งอะไรครับ
เอสเอ็มดี
ก็แบบว่ามาเล่นกับพวกผมมาอยู่ผมมาเป็นตำรวจด้วยมา
ครับ
ได้ครับ
เล่นด้วยก็ สุดท้ายก็เหลือแต่
ขึ้นแก๊งไงครับ
กันเองแค่นั้นแหละไม่มีใครเล่นด้วย
ติดแบล็คลิสต์เมกะโฟนเพราะว่าตอนนั้นไม่คืนเมกะโฟนครับแล้วก็มีการยืนกันว่ายืนกรานว่า คืนแล้วครับ
ครับแล้วขึ้นแก๊งไงครับ
มีคนไหมครับ
มีสองคน
ขั้นต่ำยี่สิบคนครับต้องใช้แก๊งคอยทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบห้าเหรียญนะครับ
โอ
เอส เอ็มดี
้
อันนี้จะขึ้นได้ยี่สิบคนนะครับถ้า เอส เอ็ม ดี จะขึ้นสี่สิบสล็อตจะต้องใช้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าแก๊งคอยนะครับเนี่ย
แล้ว มามาสองคนนี่ขึ้นไม่ได้เหรอครับ
ขึ้นไม่ได้ครับ
อ๋อ
มาหาน้าเฉยๆครับ
อะไรนะครับ
มาหาน้าเฉยๆครับ
อ๋อสรุปไม่ขึ้นใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ครับ
เอาทำไมล่ะครับ
อะไรนะครับ
ทำไมไม่ขึ้นล่ะครับ
ไม่มีแล้ว
ใครอะเปียกกับไอ้หลุยเหรอ
ไอ้เพียไก่ลุย
ปั่นใจ
เปียกกับหลุยเหรอ
พี่ต๊อกแตกดูดิเขาจะมาขึ้นแก๊งนะเขาบอกเขาชื่อ เอส เอ็ม ดี
เขาคือใครอ่ะ
ไม่ได้สนทนากับน้องมิ้นนาน
เมื่อกี้เสียงเสียงคุ้นคุ้น
นี่เขา
เหลือเกิน
คุ้นเหมือนไอ
เขาไม่บอกชื่อเนี่ยว่าเขาชื่อใครชื่อใคร
เหมือนเหมือนไอ้หลุยเนี่ย
ชื่ออะไรครับเนี่ย
เปียกเหรอเปียกเปียกกับหลุย
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ต้องบอก
เหรอ
ชื่อเปียกครับ
ใช่ครับ
ชื่อเปียก
<laughs> เลื้อนอะไร
ไม่น่าจะเปียกนะ
เสียงเสียงอันนี้ไม่ใช่เปียกแต่เมื่อกี้เหมือนเสียงน้องเนี่ย
เอออันนี้
กูก็กูก็หาเล่นอะไรของกูไป
อันเนี้ยไม่เปียกอ่ะอันนี้
เนี่ยน้องเลิฟ
เรื่อยอ่ะ
ใครอ่ะ
ของไอโก
เป็นอะไร
จำเสียงน้องได้
กูไปเลี้ยนชนคนหรอกกูก็ไม่นี่
เนี่ยก็จะคุยกับน้านี่ต้องแบบแจ้งแจ้งชื่อก่อนนะครับเนี่ยว่าชื่ออะไร
ใครเนี่ย คือใครนี่ผู้ใดนี่ สวัสดีเจ้า สวัสดีครับ
พี่ตอดพี่ตอดทำเสียงดีๆพี่
อ่ะสรุปคือตอนอ่ะ
อ่ะ
อ้าวตอสตอสที่หลอกลวงนะนี่
จริง
หลอกลวงผู้บริโภคอยู่เลยนะตอส
ต้องจับไปขัง
พี่ตอดพูดดีๆพี่พี่ตอด
นี่
ครับสวัสดีครับ
เนี่ย เราพูดดีๆก็จบแล้วเนี่ย
เออจริง
จริง
จริง
แต่น้าไม่น่าจะว่างน้าน่าจะไล่เคสอยู่
อ้าวไม่ได้อยู่นี่เหรอครับนะไม่ได้เป็นตำรวจแล้วครับ
เขา
น้าน้าเขาเป็นทุกอย่างครับ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วค่ะ
น้าน่าจะไล่เคสอยู่ถ้าอยากเจอน้าต้องมาตอนช่วงกลางวันกลางวัน
ว่าเบอร์น้าเบอร์อะไรเหรอครับเจ็ดเจ็ดเจ็ดไหมครับ
นั่นมันเบอร์พี่เฉินไหมล่ะ
เออไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมแป๊บนึงผมโทรใหม่ครับ
อยากคุยกับเจ็ดเจ็ดเจ็ดละสิ
เก้าเก้าเก้าอะครับสามตัวใช่ไหมครับ
สี่ตัวหรือเปล่า
เก้าสี่ตัวเหรอครับ
ไม่
เชื่อแล้วน่ะสามตัว
จริงโทรจริงนะน่ะ
ถ้าจะโทรสี่ตัวนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะบอกก่อน
จริง
เขาบอกว่า
มามา
ไปแวะพา
เอ้าน้า
นี่ไง
น้า
เนี่ย
คุณน้า
ไง
ตอตติมาหา
ใครนะ
ตอตติ
ไหนอะ
น่ะชุดม่วงๆน่ะที่อยู่
นี่ชุดม่วงๆนี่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 
น้าสวัสดีครับ
ดอกไม้ค่ะนี่
เอ้ยเออตอส
สวัสดีครับ
ไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาคุยไอ้นี่กัน
หนึ่งห้าหนึ่ง
อันนี้จะมาคุยจบกันใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
อันนี้ทางออควีนพร้อมยังครับ
สวัสดีครับน้าสวัสดีครับ
ไงบ้างเนี่ยเราอะ
สวัสดีครับนะฮะมึงเพิ่งไปเปลี่ยนย้ายของมา เอ้ยไม่ใช่ เพิ่งไปเอาไวริสมาครับ
เอ๊ะทูไปเอาไวริสหลุดอะเด็ก
ครับครับใช่ครับใช่ครับ
เป็นไงอยู่นู่นเป็นไง มันไหม
ก็แบบมันก็มันอยู่ครับ
ตอติ
โอ้โหไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ว่าจะมา
ตอติซีโต
ว่าจะเข้ามาหาน้าช่วงเที่ยงบ่ายทุกวันนะเพราะว่าเพราะว่าเห็นน้าแบบอยู่ช่วงเที่ยงบ่ายใช่ไหมครับ
ความจริงอยู่ทุกช่วงแหละ แต่เป็นเพียงแต่ว่าแบบ <coughs> มาที่ต้องไอเนี่ยตอนเที่ยงตอนบ่ายเพราะว่าเป็นเรื่องมันซาซาไง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตอนหัวค่ำไม่อยากให้แบบ คนดูมาเครียดไงเข้าใจปะ
อ๋อครับ เห็นเขาบอกว่าน้าเป็นทุกอย่างเลยที่นี่
ขาดอย่างเดียวเป็นเอด
แล้วแล้วตอนผมมาผมลืมไปในของในเต็มตัวเลย ของผมอะน้าน้ายังรับอยู่ไหมครับ มีแก๊งอะไรรับอยู่ไหมราคาครับ พวกของอะ
โอ้ยเยอะ ตอนนี้ของขาดเยอะ
แล้วผมโทรไปน้าไม่รับอะครับน้าใช้เบอร์อะไรอยู่ครับ
เก้าเก้าเก้า
สามตัวไหมครับ
ใช่โทรมาน่าจะนี่พี่น่าจะไล่เคสอยู่ตะกี้
เขาตีกันเหรอครับ
ใช่ใช่มันเป็น half bypass ไงยี่สิบชนยี่สิบแล้วแม่งตีกันลั่นเลย ตำรวจไม่พอมันต้องไปช่วย
อ๋อครับ แล้วว่าจะมาหา
มันมากับใครอ่ะ
มามามากับหลุยครับ
สวัสดีครับนะสวัสดีครับ
<laughs> หลุย สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่แต่หลุยชอบแอบมาก่อนครับมามันมาหาปล้นหาอะไร
มาหาหญิง
ไม่ใช่มาปล้นครับ
แม่งขึ้นโอ้โห
มันมาปล้นครับ
แม่งนามสกุลเสียไม่ได้เต็มเลยเมบีอะไรเนี่ยโดนจับติดคุก
นะครับ แต่ไม่ไม่ใช่ตอนนะครับแต่ตอนเลิกแล้วครับนะ
ตอนไม่เลิกหรอก
อุ้ย
ใช่ปะล่ะเพราะมึงเพิ่งต่อแต่พอมึงต่อเสร็จปุ๊บก็ดูพรุ่งนี้ว่าจะปล้นไหมแค่นั้นแหละ
อุ้ย <laughs> ลงเมืองมาก็ไปปล้นมาแล้วครับ
อ่าเห็นไหมล่ะ
<laughs>
มึงมึงที่มึงไม่ได้ปล้นเพราะมึงไม่ได้ต่อไวลิส
ครับ
จะทำอะไรต่อเนี่ย
นั่นแหละครับว่าก็จะหาอะไรดูตามขับดูตามเมืองเนี่ยครับแล้วก็
ไปหาพี่เปามายังอ่ะ
มาพวกนี้ ยังเลยครับยังเลยครับว่าจะเอาเกาะไว้ให้แกด้วยผมมีอยู่ติดตัวครับเติมไว้
เฮ้ยนี่ไงไปไปนี่ดิไปไอ้แลนเหลืองอ่ะ
ตั้งแต่นั้น
พี่เปาตอนนี้แก รุ่นโตแล้วซีโตแล้ว
น้าพอมีเบอร์ไหมครับ
ไม่ไม่มีเลย
ได้ครับเดี๋ยวผมทวิตเอาก็ได้
นี่เอาเอาอันนี้ไปก็ได้เนี่ยขวัญพาตอสพาตอสไปหาพี่เปาหน่อยดิ
ฮะ อ๋อพี่เปาได้ค่ะ
ขอบคุณครับนะขอบคุณนะครับ
ไปเลยครับ
นี่คือโคนวยขวัญ
ลูกนะ
เอ้ยตอสมีอะไรโทรมาไว้น้อง
ครับพี่ขอบคุณครับพี่
ไปโชคดีโชคดีโชคดีหลุย
ครับนะ
สวัสดีครับนะ
ครับ
มาเที่ยวเหรอครับฟู่คือใครวะยกมาเย็ด
Let's go ป้าไม่มีเบอร์พี่เปาเหรอ
ไม่มีครับมีไหมครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะหนูถามให้ เฮ้ยสภา